เอาเลยฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะฮะ กับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับผม เย้ โอ้โห บรรยากาศขาวไม่ใช่ บรรยากาศดีจังเลยนะเนี่ย <laughs> วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกมเอ่อ Once Human นั่นเองนะครับ นี่ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าหกโมงเช้าในเกมเด้อ <laughs> เรามาเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่านะกับการเอาชีวิตรอดในวันนี้นะจ๊ะกับแม่สาวสุดสวยเซ็กซี่มาเขาบอกว่าให้เรานั้นทำ copper ไหนให้ผมทำ copper เหรอฮะ copper ต้องใช้อะไรต้องใช้ อืม charcoal ซึ่งผมมีเอามา เอาเท่าไหร่เขาใช้เท่าไหร่เขาใช้อยู่หนึ่งได้เลยผมให้ถึงสาม สี่ ห้าโอเคครับมาห้าอันเป็นเวลาห้าวินาทีรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเราจะมี copper ใช้กันแล้วแล้วเห็นแคมป์ด้านขวาผมไหมใช่ผมสร้างมาเองแล้วฮะตอนแรกก็ไม่รู้สร้างอะไรสร้างไม่เป็นตั้งมั่ว <laughs> แล้วก็มีแคมป์ให้ใช้แล้วนะครับ copper ต้องใช้สิบก้อนโอเคขอบคุณมากจัดไปเอามาเอามาสี่ก้อนก่อนอันนี้ฮะครับมาเลยในระหว่างนี้นะฮะผมขออนุญาตนะครับในชั่วโมงบินของเรานั้นนี่ผมมีอีกาสีแดงกับกาบอันนั้นเป็ดนะ <laughs> ขออนุญาตมาตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับแถวนี้เหมือนมีให้ที่ฟาร์มเยอะมากเลยแต่ไม่เป็นไรขออนุญาตตัดไม้ทำลายป่าก่อนนะครับสับไปเต็มข้อรอเต็มแข้งไม่หักสักทีโอ้โห stamina ผมบอกเลยว่ากำลังดีใช่ขอไม้หน่อยโอเคน่าจะเข้าตัวแล้วล่ะนะฮะในรูปแบบของไม้บลูทูธอย่าไม้บลูทูธปึ๊บปั๊บรับโชคมาอีกได้มาได้ล็อกนะครับไม้โอเคตอนนี้ผมมีไม้อยู่สามร้อยกว่ามึงแบกยังไงก่อนแม่สาวเห็นอย่างนี้นี่แรงเยอะดีจังเลยนะเธอนะแน่นอนว่าต้องใช้หินด้วยหินผมมีเท่าไหร่นะฮะเห็นว่ามียี่สิบโอ้ไม่ใช่ละมีเป็นสองร้อยกว่าก้อน <laughs> ก็เลยเลยก่อนที่เราจะไปไหนไกลนะครับหลังจากตัดไม้เสร็จมาผมก็จะบอกว่าผมอ่ะมีนี่เป็นยังไงเขาเรียกว่าปืนธนูอะไรวะปืนธนู <laughs> เขาเรียกว่าอะไรหน้าไม้เออแล้วก็มีของ melee นะครับ melee melee คืออะไร melee คืออาวุธระยะประชิดนี่ฮะใช้ได้เหมือนกัน <laughs> ใช้ได้เหมือนกันแต่ถือคบเพลิงอยู่นะไม่เป็นไรแน่ melee ระยะใกล้ไหน copper ผมได้ยังเนี่ยเฮ้ยสิบก้อนเฮ้ยฮัลโหลอันนี้มาตอนนี้ผมมีกี่ก้อนละ quest ผมมีห้าก้อนอ่ะทำอีกห้านะครับทำอีกห้าก้อนนะจ๊ะเราจะเสร็จ quest กันแล้วนะครับทุกคนนะหนึ่งวันนะฮะกับการใช้ชีวิตที่นี่ก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับฝากกดไลค์สักคนหนึ่งทีแล้วเราไปดูกันต่อดีกว่าครับเสร็จแล้วไหนดูดีผมจะได้ copper มาอีกห้าก้อนไหนอ่ะเก็บเลย quest ผมก็จะเสร็จอ่ะ
Nice.
กวาง
This is a strong foundation for us to build upon.
สวย อือฮึเท่านี้ผมก็ มีอุปกรณ์
I've set up a journey interface to help track our progress.
นะครับ แล้วเครื่องนี้คือทำอะไรได้ฮะผมมาผิดผิดด้าน น่าจะผิดด้านหรือเปล่านะฮะเอ้ยเรามีชิ้นส่วนอะไรกันครับเนี่ยอ่ะมีเสื้อเหรอฮะกดเลย แยกชิ้นส่วนออกอ๋อเราจะได้ชิ้นส่วนมาเพื่อเอาไปคราฟถูกไหม ก็ดีก็ดีนะก็ดีก็ดีมาตอนนี้เขาให้เราเนี่ยไปที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับอยู่ตรงนู้นนะ ระยะทางก็ถือว่าไม่ไกลไม่ไกล อุปกรณ์ผมพร้อมไหมอ่ะยี่สิบเอ็ดนัด พร้อมดิเออไป ให้ตายเถอะแค่นี้ชิวๆเมื่อกี้ผมเอาพิมพ์เสนนะครับป้ายจมูกแล้วประเด็นคือผมเอาเอามืออะ ไปปาดปาดจมูกนะมาปาดตาต่อตอนนี้ผมโคตรแสบตา <laughs> แม่งเอ้ยตอนนี้เล่นเกมอยู่ตาข้างเดียวข้างขวาผมปิดแล้วครับทุกคนเอาใจช่วยผมหน่อยนี่คืออะไรอ๋อกรองน้ำได้ไหนน้ำมึงน้ำอยู่ไหนโอ้โหอร่อยเลยจริงๆน้ำมีร้อยสิบเจ็ดน่าจะพอไปเลยลุยดีกว่าครับทุกคน เฮ้ยขออนุญาตแวะ อ้าวตรงนี้บ้านเพื่อนหรือ โอ้นี่บ้านเพื่อนนะไอเราก็นึกว่าบ้านใคร เพื่อนเขาทำบ้านทำดีเหลือเกินเราวิ่งไปเลยมีไอ้เข้ไหมเนี่ยฮะ พี่มาจับอะไรผมเลยนะผมเป็นผมเป็นแค่แม่สาวสุดสวย นะ ที่มาใช้ชีวิตแถวนี้เนี่ย วิ่งไประยะสองร้อยกว่าเมตรนะ โอ้โหก็โดดสูงอยู่นะ เฮ้ยเอาว่ะวิ่งแล้วจำวิ่งแล้วจำมาเร็วขึ้นมา เฮ้ยมีความเร็วนะมีความเร็วอยู่ <laughs> อุ้ยแถวนี้มีหมอกครับทุกคน บรรยากาศนี่แบบน่าเจอผีสุดๆเลยนะฮะจังหวะนี้ผมเชื่อว่าในข้างหน้ามีกวางอยู่หนึ่งตัวขออนุญาตยิงกวาง <laughs> ไม่นะลูก อ่าพ่อขอโทษขออนุญาตนะครับทำการแล่เนื้อก่อนเลย เพื่อเป็นเสบียงของเราได้เอาชีวิตรอดนี่คืออะไร ฮะ นี่ก็เป็นของเพื่อนเราอีกเหรอ เพื่อนเราอยู่ทุกที่นะครับอยู่ทุกมุมโลกเลยที่นี่บอกเลยว่าใช้ชีวิตอย่างไม่รักโอ้ยรถโคตรโหดเลย ขับได้ไหมครับเนี่ย รถผู้ใด อืม ใกล้ถึงแล้วฮะข้างหน้าผมว่าเจอแน่ เจอกวางหนึ่งตัวขออนุญาต ยิงไปที่หน้า ขออนุญาตเก็บหน่อยนะครับเอาเนื้อมาทำอาหารหน่อยนะอืมอย่าว่ากันเลยนะฉันก็ต้องเอาชีวิตรอดนะอย่าว่ากันเลย ฉันฆ่าเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดอุ้ยมีตัวครับทุกคน ขออนุญาตเล็ง เล็งเล็งเล็ง เล็งยังไงเล็งยังไงนิ่งๆพี่ นิ่ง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  มีอะไรค่อยๆคุยกันพี่นิ่งไว้ก่อนนะอืมขออนุญาตลูดนะ เอ้าลูดไม่ได้เหรอะ เหมือนจะเข้าไปข้างในได้ฮะ เข้าไปเลยดีกว่านะครับข้างในน่าจะมีไอ้ของดีรอเราอยู่นี่คืออะไรกัน ขออนุญาตเก็บนะครับเก็บก่อน เขาเรียกว่าลาบปาบลาบปาบลาบปาบ <laughs> ลาบปาบอะไรวะลาบปากยังไงล่ะของดี supply ขออนุญาตเปิดก่อนละครับ อือหือ claim all นะจ๊ะ search ดู search ดูมีอะไรไหม ไม่มีนะที่นี่หมดแล้วนะอุ้ยตกใจ เชี่ยใครเนี่ย เหมือนผมต้องไปตรงนั้นต่อนะครับ ไป ล่อนไปเลย quest ให้เราไปหา สถานที่แห่งนั้น น้องกวาง ยังไงฮะยังไงยังไงวิ่งหนีโอเคไม่เป็นไรเรามีพอแล้วฮะตอนสำหรับมื้อเย็นในค่ำคืนนี้ นะครับ ไหนห้องนี้มีอะไรอยู่ขออนุญาตมีใครอยู่ไหม ไม่มีใครเฝ้าใช่ไหมเล็งก่อนเผื่อไว้อ่าเก็บของ อืมเก็บให้หมดเก็บให้หมดของดีของดี สะพายไหนโอเคตอนนี้เรามี <laughs> ยี่สิบเอ็ดนัดกับหน้าไม้ สวัสดีครับคุณมาลีเมลีอุ้ย เหมือนจะได้ปืนมานะ ไหนเมื่อกี้เราได้ ปืนมาผมสามารถเปิดปืนได้ที่ไหนอะอยากได้อะเปิดไงเหมือนเราจะได้ที่ craft ปืนมานะครับเป็น shotgun นั่นเองโอ้โหต้องไป craft ที่บ้านถูกไหมเราสามารถเออเขาเรียกว่าอะไรนะกด warp ไปเลยมาถึงบ้านแล้วจ้า ไหนให้ผมทำอะไรครับเนี่ย นี่ก็เป็นเศษเหล็กนะครับใส่เข้าไป จะได้ตามแบบนี้มาเลยอ่ะโอ้โหเจ๋งอยู่นะอ่ะผมกดไปให้หมด <laughs> กด อ่ะฮะ เหมือนผมจะต้องสร้าง workbench นะครับอ่ะกดมาหนึ่งอัน อ่าแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันง่ายๆง่ายๆตรงกลางตรงกลางวางได้ไหม วางไป เย้โอเค ตอนนี้ผมก็มี workbench กับเขาแล้วครับทุกคน เราจะได้มี workbench ใช้กันนะครับในการสร้างอาวุธหรือเปล่านะน่าจะใช่แหละ เอ้า <laughs> ไม่ไม่ต่างอะไรกับตรงนู้นของกูเลย <laughs> ไม่ต่างอะไรตรงนี้เลยโอเคถือว่ามีก็ถือว่าดีนะขออนุญาตดูซิว่าตอนนี้เรา craft อะไรได้แล้วบ้างนะฮะ เราสามารถ craft นี่คืออะไร ที่ตกปลา weapon เราอยู่ไหนอะ ฮะ เรามีอุปกรณ์แบบว่าไอ้นั่นหรือยังฮะปืนอะยังอยากได้ปืนอะ เอ๊ะตรงนั้นมีอะไรฮะทุกคน มีอะไรแดงๆอยู่ด้วยแฮะขออนุญาตวิ่งไปดูหน่อยนะ มันคืออะไรกัน สีแดงๆนี้อ้าวหายไปแล้วเบิร์ด เย้ย คืออะไรอ่ะยิงได้ไหม ยิง เดี๋ยวหมอกเยอะมาก เฮ้ย monster เย้ย อย่าวิ่งมาดิลูก โอ้โห ตี ตีโอ๊ย <laughs> ตีใช้ไฟใช้ไฟอืมเผามันเผามันเผามันเร็วกว่าอืมเย้ยระเบิดโอ้โห เฮ้ย monster มาเต็มเลยเว้ย monster มาเต็มเลยครับพี่ เก็บก่อนเก็บก่อนหมอกอย่างหนาผมมองไม่เห็นอะไรเลยฮะตอนนี้ เยอะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งตามว่ะวิ่งตามว่ะ วิ่งตามก็โดนสอยดิครับ วิ่งตามโดนสอยนะวิ่งตามโดนสอยนะ เหมือนมีตรงนี้ให้หนึ่งตัว มาเลยพี่ มาเลยพี่ เฮ้ยมาไม่หยุดเลย ตอนนี้มีไข่หนึ่งอัน ตี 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 โอ้โห damage ไฟลดเร็วๆหน่อยพี่อือหืออือหือ โอเค เฮ้ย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 เลยอะไรครับอะไรครับ มาแบบ ตึงๆนะเราอะผมเปลี่ยนเป็นขวานได้ไหม แล้วตี โอเค ไม่ต่างกันมันใช้แบบเมลีผมตั้งอันนี้ไว้เฮ้ยเหมือนมีคนเดินมาข้างๆต้องรีบแล้ว อืม หลบก่อน ต้องหาที่โอ้โหเยอะเยอะ เยอะเลยเยอะเลย หวดครับหวดครับ โอ้โห ก็จะ นิดนึงละกันอืม เดี๋ยวตรงนี้มีของมีเหมือนไข่อะไรสักอย่างหนึ่งฮะเราต้องพังมัน นะ เผาไหม้เผาไหม้ตีตีโอเค ตุ้ม เฮ้ยหมอกเริ่มหายแล้วทุกคน แจ๋วเลย เฮ้ยหมอกหายแล้วโอ้มีกล่องด้วยเปิดกล่องเลยครับ ว้าว เต็มเลย มีของด้วยล่ะอืมเฮ้ยตรงนั้นมี monster ซอมบี้ขออนุญาตกะ อืมกระซวกหน้าทีหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ ลงไปนอนกับรากมะม่วงนะจ๊ะ <laughs> เก็บก่อนเลยลูกธนูเหลือสิบเก้า ใช้ได้อยู่นะ ก่อนกลับบ้านขออนุญาต ขูด copper นิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ เอาไปใช้นะครับอ่ามันเป็นเหมือน airdrop เหรอสีแดงๆเอาตรงนู้นก็มีครับก็คือถ้าเข้าไป มันก็จะมีปีศาจออกมาถ้าเราจำกัดจำกัดอะไรถ้าเราจัดการปีศาจได้จัดการผีได้เราก็จะได้ ของรางวัลกลับมายังไงล่ะอุ้ยเราสามารถ craft ปืนได้แล้วเหรอ เอาล่ะฮะอัปเกรดกันหน่อยครับทุกคน ไหนมีปืนปะปืนพกเหรอ มีไหมปืนกลอาก้าอะไรเงี้ย <laughs> อุ้ยนี่ไง ปืน เอ เค เอ็ม กด craft เลยอ่าขออนุญาตอัปเกรด เอ เค เอ็ม นิดนึงนะครับ อัปเกรดกับพี่ไปเลย อ่าเหลือสองแต้ม สองแต้มทำอะไรได้อีก อันนี้คืออัพในส่วนของทำเนื้ออู้ทำอาหารได้นะฮะก็สวยนะครับ Basic Storage อ่ะผมว่าต้องมีนะครับที่เก็บของ มีเออหมดหมดแล้ว <laughs> แต่ผมหมดแล้วโอ้ยปลดล็อกของเต็ม unlock ครับ unlock ฮะโอ้โห ถุงมือถึงมือปืนเปิดปลดล็อกไหนขออนุญาตดูดิ นะว่าปืนผมอะมันเป็นยังไงนะครับไหน เอ เค ผมอยู่ไหนไหน เอ เค ผมอยู่ไหนผมอยากดู เอ เค ผมไหนอะ ผมทำปืนผมยังไงเนี่ย ฮะผมต้องหลอมอะไรก่อนหรือเปล่า ฮะ ผมต้องทำยังไงถึงจะได้ปืนอันนั้นมาโอ้ยตายแล้วฟ้ามืดแล้วทุกคนในเวลานี้เนี่ยครับ ตอนนี้เราเริ่มหิวยังยังไม่หิวนะถือว่ายังดีที่ยังไม่หิวข้าวนะครับครับไอ้นี่ไทยเอา weapon ได้เลยผมอยาก craft มากๆมีปืนไหมผมอยากได้ เอ เค นี่ปืนอะไรโอ้นี่ snipe อ่ะที่เราได้มาถูกไหม มีปืน เอ เค ให้ผมไหม <laughs> นี่ไง นี่คือเรา craft ตามนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยได้สี่อันเหรอ ก็คือเราจะได้ใช่ไหมต้องมี ชิ้นส่วนมันถูกไหมอ่ะ อ๋อ
If you want to make ammo, though,
เอามาดิครับ เอ
you'll need to do it at a synthesis bench.
อ มาแล้วเว้ยวู้ฮู้ใส่เลยสวย มาแล้วฮะ เรามีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อม และแน่นอน ได้ปืนมาแล้ว <laughs> มีปืนแล้วโว้ย เล็งได้แต่ ยิงไม่ได้นั่นเองนะ <laughs> มาผมว่าผมต้องสร้างกล่องเก็บของแล้วทุกคน ไม่งั้น <laughs> ไม่มีที่นะครับอ่ะสองกล่องแล้วกันนะ แล้วก็เตียง อ่ะเอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่เตียงนี่คืออะไร กล่องเหล็กโอ้ เอาไม้ใส่ไปเลย <laughs> ไม้เยอะจัดนะครับแล้วก็ชาโคอ่า อันนี้แบบเป็นเหมือนว่าช่องแบบใส่พวกอันนี้เลยฮะพวก copper พวกอะไรเป็นหินอะไรพวกเนี้ยใส่นี่ไปเลยผมว่าน่าจะดีที่สุดละอืม เนี่ยมันมีพวกเสาสัญญาณอยู่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่ที่ดีนะครับ เป็นที่ที่ดีในการที่จะขึ้นไปฟาร์มนะฮะตอนนี้เป็นตอนเช้านะครับ บอกเลยว่าเป็นวันที่สองนะครับของในเกม นะฮะวันนี้เป็นวันที่สองแล้วผมคิดว่า ผมจะตะลุยที่นี่อีกสักแมตช์หนึ่งนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอ่าขึ้นไปเลย มีอยู่ยี่สิบนัด ไม่ไม่พอก็ตีด้วยมือนี่แหละฮะ สวัสดีครับตรงนี้มีเสาสัญญาณอยู่ไหน ผมมาที่เสาสัญญาณแล้วฮะ กดเลย เย้ ไหนดูซิแถวนี้มีอะไรให้ผมฟาร์มบ้างไหมครับ ไหน มีนะเหมือนจะมีนะ เหมือนจะมี ยิงหนึ่งนัดไม่ตายนัดที่สอง เรียบร้อยแน่นอนเฮ้ยตรงบน ยังไงครับพี่อุ้ยโดน เอาดี เย้ย ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋อ อ๋อ อยู่นี่เอง แป๊บหนึ่งครับพี่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ได้เหมือนกัน ขออนุญาตเก็บก่อน เล็ง เอาดิ เฮ้ย ไม่ตายด้วยเหรอ ยังถึก พี่ถึกเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย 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 ใจเย็น ค่อยๆ ค่อยๆ คุยกัน ตอนเช้านี่เป็นถิ่นของผมบอกเลย ฟาร์มของหน่อยเว้ย เอ้อ พวกแก ไอ้พวกซอมบี้ ระยะใกล้ๆ ขออนุญาตตีหน้าให้ละกัน เล้ง โดน ต้องโดน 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 มาพี่ อีกคนนึง ได้หมดทุกคน จริงๆ เสียงอยู่ใกล้มาก อยู่ใกล้จะจัด อืม ตี อืม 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 ย่องมาข้างหลัง เก็บ มีแมงมุมขยุ่มหลังคาอยู่ตรงนั้น ระเบิดตัวแตกไปดิ ย่องเลย ย่องเลย เทคดาวไปหนึ่งที จบฮะ <laughs> พี่อย่าเห็นได้ไหม ขอร้อง เฮ้ย เห็นเปล่า เห็นเปล่า เห็นหรือเปล่า เห็นกันก็บอกมา เห็นไหมพี่ พี่เห็นกัน เห็นกันแบบนี้ ต้อง เขาเรียกว่า ปล่อยไว้ไม่ได้ <laughs> เก็บของ บอกเลยว่าอุปกรณ์ผมน่าจะเริ่มดีขึ้นนะฮะ อุ้ยบ้านใครวะเนี่ย โคตรใหญ่โต แต่ก็เป็นที่เดียวที่เรามากับตอน part แรกนะฮะ ข้างบนเหมือนว่าจะมีของนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าผมจะสามารถเก็บได้ต่อหรือเปล่า อืม นี่มีกล่องไว้เก็บได้ โอเค เปิดเลยฮะ ปึ๊บ อือหือ สวย ร่อนลงมาก่อน ตรงนี้มีของ อ่ะ วันนี้เราอะได้ปืนไปแล้วฮะทุกคน ผมมาได้ปืนมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะ craft ปืน ตอนแรกครับผม craft ปืนพกอะผมได้ปืนยิงแล้ว <laughs> ใจมันอยากได้ เอ เค ไง เป็นไง เป็นเรื่อง <laughs> หวังว่า part หน้าเราจะมีปืนใช้อย่างแน่นอนครับทุกคนครับ ผมสัญญาจะหาปืนมาให้ได้ part ที่สำคัญที่มาดูนะครับ ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะครับผมถ้าสนุกใจยังไงฝากคอมเมนต์กันให้ด้วยนะครับ ว่าผมอยากจะดูต่อกับพี่ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน <laughs> part หน้าต้องหาปืนมาให้ได้ รอดูเลย รอดูเลย